ตอนนี้เราได้เดินทางเข้ามาถึงภายในพระอุโบสถครับ กราบขอพร พระพุทธสิหิงค์ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับช่องอีสานเที่ยวนัวอีกคือเก่าครับ ช่วงวันหยุด วันนี้พามาเที่ยววัดโคกขามครับ วัดโคกขาม อำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาครครับ พามากราบหลวงพ่อสิหิงค์อยู่ในพระอุโบสถหลังเก่าครับ โบสถ์มหาอุด ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาครับ บ่ต้องบอกหลายอย่าห่างครับพี่น้อง ไป เดี๋ยวพาไปทำบุญครับ ไปพร้อมๆ กันครับ เป็นโบสถ์เก่าแก่สมัยอยุธยาครับ อายุ 300 กว่าปี อันนี้เป็นป้ายครับ พระอุโบสถ ตอนนี้เราอยู่วัดโคกขามนะครับ ตอนนี้เป็นโบสถ์มหาอุดครับ โบสถ์หลังเก่าครับ สมัยกรุงศรีอยุธยาครับ ตอนนี้เราได้เดินทางเข้ามาถึงภายในพระอุโบสถครับ กราบขอพร พระพุทธสิหิงค์ครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าโบสถ์มหาอุดครับ ดูจากสภาพ ก็เก่าแก่พอสมควรครับ โบสถ์เก่าแก่อายุ 300 กว่าปี สภาพก็ทรุดโทรมไปตามกาลเวลา พระพุทธสิหิงค์เป็นองค์ที่สี่ครับ ที่ประดิษฐานในวัดโคกขาม หลังจากกราบพระเสร็จ ชมด้านนอก ตรงนี้เป็นใบเสมา เดินชมรอบๆ นี่เป็นใบเสมา สภาพเก่าแก่ ด้านหน้าจะมีเจดีย์สององค์ครับ ฝั่งนี้เป็นพระอุโบสถหลังใหม่ครับสร้างใหญ่โตครับ เดินชมรอบๆ ฝั่งซ้ายขวาหน้าต่างก็มีสามบานครับ ปกติก็พระพุทธสิหิงค์นี่ก็จะอยู่แถวพุทไธสวรรค์ วัดพุทไธสวรรค์ แล้วก็นครศรีธรรมราช หรือว่าเชียงใหม่ครับ ตามประวัติ ถ้าจำบ่ผิดครับ อยู่นี่ก็เป็นองค์ที่สี่นะครับ ได้ไปชมจุดอื่นของวัดครับ ว่ามีหยังให้ชมกันอีก ตรงนี้ก็เป็นจุดทำบุญอีกจุดหนึ่งครับ ทำบุญโลงศพ แล้วก็ทำบุญประจำวันเกิดก็มีครับ ทำบุญกระเบื้อง จุดถวายสังฆทานนะครับ องค์นี้เขาเรียกว่าหลวงพ่อสำริด ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับ ของวัดครับ สมเด็จพระสรรเพชญ์ที่ 8 พระเจ้าเสือ พระเจ้าเสือ นี่ก็เป็นพันท้ายนรสิงห์ครับ ศูนย์วัฒนธรรมตำบลโคกขาม เทียนลอยวันเกิด นี่ก็เป็นเรือพันท้ายนรสิงห์จำลองครับ ตามจริงก็ตามประวัติก็เศษส่วนเรือก็อยู่วัดโคกขามครับ แต่ว่าก็ชำรุดไปตามกาลเวลา แต่ว่าเขาเอาไปไว้อยู่ที่พันท้ายนรสิงห์ที่เดิมครับ ตามประวัติ ตรงนี้เป็นพื้นที่ของวัดครับ ปลูกต้นไม้ แล้วก็ลานจอดรถกว้างขวางครับวัดนี้ เดี๋ยวผมสิพาไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณครับ ไปขอพรอยู่หน้าพระอุโบสถหลังใหม่ครับ ฝั่งนี้เป็นพระอุโบสถหลังใหม่ ใหญ่โตมโหฬาร จะมีท้าวเวสสุวรรณอยู่ด้านหน้าครับ ส่วนนี้เป็นจุดเอาดอกไม้ครับ ด้านหน้าก็จะมีฆ้องใหญ่ครับ แล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณ กราบขอพรขอโชคขอลาภกันได้นะครับ วัดโคกขามครับ ชมบริเวณรอบๆ ครับ เข้ามาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ได้ไปเจอกันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ